สวัสดีค่ะ มาเด้อ มากินข้าวข้าวเที่ยง คุณอาหารการกินหอย เต็มที่เต็มแดน <laughs> กินข้าวกำมันแซ่บว่าจอน
แซ่บครับ
ตำบักหุ่งวานอยู่บ้านเฮารสดิ
อืมรสชาติคือ
เอ้ย มันมาตอมมัน อาหารอาหารนั่นนั่นอาหารวิ่งแต่อาหารแมงวันเขา <laughs> กินอยู่บรรยากาศกันก็จังสี่ล่ะ เอากุ้งไปตัวนึงไปไว้ให้มันตอมก่อน
อืม รสชาติปานกินอยู่ไร่อยู่นา
ฮะ
ปานกินอยู่ไร่อยู่นา
อ่าฮะ โอ้ เขาเสียเอาเรือมาไว้นี่จอดนี่บ่มันเขาเปลี่ยนไปหาล็อบสเตอร์มื้ออื่นน่ะ
อ๋อ มันถึงฤดูจับล็อบสเตอร์
เอาคือบ่เห็น คือบ่เห็นเจ้าของ อือฮึ บ่แม่นฤดูจับล็อบสเตอร์มันสิเป็นมื้อสุดท้ายเขาสิมาจับล็อบสเตอร์กัน เขาสิมาจับกุ้งมังกรกันขึ้นเรือหยาบๆอยู่ กินอยู่ท่าน้ำคักๆได้นี่นะ ถ้าบรรยากาศดีดีมาเด้อผุนตำบักหุ่ง ตำบักหุ่ง กุ้ง กุ้งก็มาจากนี่ล่ะนี่ทะเลนี่นี่น้ำทะเล ผักกับปลูกเองแหนมทอดแหนมมัน
มีแต่แนวแซ่บๆครับ
แหนมข้าวทอดแม่นบ่แหนมเขาเขาเอิ้นแหนมหยังข้าวทอดแหนม
แหนมคุก
แหนมคลุกข้าวทอดพูดนะ นี่เฮ็ดเองคลุก <laughs> คลุกฝีมือ
อืม
<laughs> อืม เอ้ยเลี้ยงบ่แหนมสดมาให้กิน
อ๋อนี่พอแล้วหลายแล้ว
จังเอาเมื่อเนาะ หลายอยู่หลายแซ่บแฮง
ปานกินสิบคน
<laughs> มาแซ่บโพดแซ่บโพดให้กัน
ข้าวกำ
อือฮึ ของกำ
มาเด้อพี่น้องกินข้าว
อืม
มากินข้าวกับเอื้อย
อืม เมื่อใดน้องมาหา อาหารนั่นมาสั่น นี่อัน อันนี้กินกับข้าวทอด ข้าว กับแหนม เอาไหนไปนั่งทางเดียวกันเนาะ
นี่ล่ะเอื้อย
ออกคลิปน้ำกัน ออกวะ
<laughs> บ่บ่ดอก <laughs> ยินแต่เสียงพอแล้ว
<laughs> ส้มผัก ส้มผักกาดตีนหมี
เฮ็ดไปเรื่อยๆ
แซ่บคักจอม นี่ล่ะอยู่อเมริกาก็แบบนี้ล่ะพี่น้องมึงแน่น่ากินน่ะบ้านเฮา
<chuckles>
ยังบ่ทอเลยเด้ขอว่า
Good Quaker Oats. Heart healthy, too. Speaking of which, you have the heart to watch the kids today?
จักสิว่าอยู่เมืองนอกอึดจังอยากแนวกินเถาะเนาะ
ครับ
แต่ละว่าบ่อึดจักเม็ดเด้แนวกินเมืองนอก
ว่าแต่มีเงินซื้อเนาะ
อืม
eighteen seventy-seven.
ว่าตั้งแต่มีเงินซื้อว่าตั้งแต่ปลูกเอง ปลูกเอาเองพร้อมมีสวนมีหัวมีสวน
ซื้อเองก็ได้
บ่ได้ซื้อจักอย่าง ผักอีเลิศ คันมันอยู่บ้านเราขอกันอ้อมบ้านอยู่นะ ข้อยปลูกเต็ม ม่วนคักฟังเพลงพร้อม
ฟังเพลงก็ม่วนเนาะ
อือฮึ อากาศดี ลม ลมพัดเย็นช่วยๆ แซ่บคักเด้จอน โทรไปทางบ้านเรื่อยบ่
โทรเมือบ้าน
อืมโทรเมือบ้านเรื่อยบ่
เรื่อยอยู่ครับ
เอ้ยโทรเมือคู่มื้อ
ผมก็เตรียมเมือคุมื้อล่ะเอื้อย
อือฮึเกือบคู่มื้อพู้นล่ะติ
พอได้คุยเป็นหมู่
อะฮะ
ลูกเป็นตาได้มาง่ายบ่เนี่ย
คือสิได้มาอยู่ดอก
บ่
อืม อืม ส่งใบไปเมื่อวานนี่ เอาไปให้ immigration อะ อืม
มาแต่ลูกลูกเมียเขามาได้บ่
อันแท็กพ่อใหญ่ลิน ฮะ
ลูกเมียเขามาได้บ่ ได้ลูกได้เมียไป
บ่มาแต่มันคือบ่
บ่ทันได้ลูกได้เมียแม่นบ่
บักน้อย
อืม
มีผู้สาว บ่ทันได้แต่งกันก็ส่ำอันนี้ ผู้สาวผู้บ่าวเป็นแฟนกันเถอะ หมู่บ้านนี่อันอันส่งอันแท็กอันนั้นไปให้แท็กพี่ไก่
เอาคันเขามานี่มันจะบ่แยกเขากับเขาแต่เขาสิมานำกัน
เขามาบ่ได้แล้วผู้หนึ่งเนาะอาจอันมาในในนามใบเขียวเด้
นั่นแล้วล่ะแต่ว่าภายภาคหน้ามันก็สิมาได้อยู่ล่ะเนาะ
เออมันได้ใบแล้วใบ citizen แล้วอือหือห่อแหนมแหนมเขาแหนมคุก
อายุจักปีแล้ว
ยี่สิบสามปีปีฮอดนี่
มาก็มาอยู่นำแม่นี่ล่ะติหรือว่าบ่เป็นหยังแล้วแต่ลูก
แล้วแต่ลูกก็มาอยู่นี่ละแต่ก่อนมันอันดับแรกแยกห้องไว้ให้แล้ว
แล้วแต่ลูก ถ้ามีงานอยู่นี่ก็อยู่นำนี่แม่ก็ได้เนาะ
อือฮึ
ครับเฮ็ดงานแฮ่งดี
มันเป็นบาร์เทนเดอร์เนี่ย
แฮ่งดีแฮ่งบ่ได้เสียเงินค่าบ้านเนาะ
มันเฮ็ดงานบาร์
โอ้บ่อึดงานดอกซั้นน่ะ
มันเฮ็ดงานบาร์
มาถูกหม้องแล้วคัน
บาร์เทนเดอร์
อืมนี่บ่อึดงานดอก
เก่งคือหยังบ้านเอื้อนเมื่อวานไปวิ่งไปคูมันคืนคูคืน
โอ้เมือบ้าน
อืมอืม
ไปร้านที่ลูกเฮ็ดงาน
พักโรงแรมอยู่ใกล้อืมพักโรงแรมอยู่หลังย่างไปสามสี่นาที
เขาเฮ็ดงานอยู่ไสเอ่ย
ท้องรอ
กรุงเทพ กรุงเทพบ่
อ๋ออืมท้องรอท้องรอของเราเอออยู่ใกล้สนามบินเลยสิบนาทีสิบห้านาทีไปสนามบิน
เขาเงินเดือนดีบ่
อืมเงินเดือนมันดีได้ล่ะเดือนละสองหมื่นกว่าอยู่สองหมื่น
ใช่อยู่เนาะ
สำหรับบ้านเขาเนาะหวะ
สองสามหมื่นก็หลายแล้วว่า
กระติบกันตั้งหาก
อืมโอ้มีฝีมือ
อาจจะมาเดือนมือวันเกิดมันก็ได้เอ้ยคิดว่า
มีมีงานมีฝีมือเต็ม
วันเกิดมันเดือนเดือนเมษานี่อืมหาหาเอาแต่ว่าภาษาอังกฤษก็บ่ทันได้ได้ดอกแต่ว่าหั้นมันหั้งเฮ็ดงานเก่งอยู่
มันฝึกได้อยู่
อือฮึว่ามันจักเบิดแล้วนะเหล้าเบียร์อิหยังเหล้าหยังมันจักเบิดนะ
บ่อึดงานดอกพวกบาร์เทนเดอร์
เด็กน้อยเรียนรู้ง่ายไงเนาะ
บ่
อือลูกเอ้ยหัวก็เข้ามาอยู่กรุงเทพได้สามบ่ได้พอสามปีคักซ้ำได้สามปีนี่ละมั้ง
สิบ่ส่ำลูกผมบ่ ลูกผมก็ซาวสามเดะ
บ่เกิดสี่สี่บ่
แม่นครับ
อืมซ้ำกันเลย
คนโตของผมน่ะ แต่บ่ทันมีงานทำดอก เราก็จบ
บ่มันบ่มันเรียนนั่นแค่เรียนนั่นจบมหกซื่อ
บ่ อันนี้เรียนจบ ปริญญาตรี
อืมมันบ่มักเรียนของของลูกเอ้ยเรียนบ่เก่ง
โอ๊ย มันบ่เก่งคือกัน แต่ว่าเรียนนั่น เรื่องสายนั่นล่ะ สายเขาน่ะ
บ่
สายไอ้ ร้านอาหารนี่ล่ะ
อืมบ่
ครับ
เรียนอยู่ร้านอาหาร
บ่เรียนสาย อั่น โรงแรมการ
โอ้การนะการอาหารอือฮึเฮ็ดคุกบ่
อาหารนี่ล่ะ ครับ
โอ้ดีตัวซั่นแฮ่งเงินดีเด้อนั่น
เอาไว้ อย่ามักง่ายรักใครอีกนะ คงอีกนานเหมือนกัน หัวใจจะหายอักเสบ ถึงจะเจ็บเจ็บ
รู้จักว่าอเมริกาดีปานนี้มาอยู่ตั้งแต่อายุยี่สิบปีพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ย
อา
จั่งแม่นมันดีคักอเมริกามาโลดเด้อเมืองฮุงเฮืองเมืองศรีวิไลเมือง
มาหาเงินง่าย
หาเงินง่ายน่าอยู่
ละเด้อสะใจหัวใจมักง่าย
เอื้อยหรือว่าเอื้อยโชคดีคักเนาะเฮาโชคดีคักจอน
ครับ ต้องถามเนาะ ไอ้นั่นไปอยู่บ้านบ่
อยู่เฮ็ดหยังวะ
โอ๊ย บ่ไปอยู่เด้อ มายากปานนี้ <laughs>
<laughs>
มายากกะด้อ
มายากก็รอสิไปอยู่เฮ็ดหยังติ
ครับ
อืม
ไปอยู่ก็ไปเยี่ยมไปยาม
ไปยามอือฮึแต่เอื้อยยังไปปีละสามเทื่อพุ่น
อืม
<coughs> ไปบ้าน
ครับ
เอื้อยสิไปอีกเด้อเดือนนั้นเดือนนั้นเนี่ย เดือนเมเนี่ย เดือนหยังเดือนเม
อืม ครับ
เดือนพฤษภาเดือนพฤษภาเนี่ยอีกเดือนกว่าสองเดือนเนี่ยเอื้อยสิเมือบ้านอีกเด้อเนี่ยอีกเดือนกว่าเนี่ย
มาธุระบ่อยู่
เออ เมื่อยามแม่เมื่อตุลาเมื่ออันอันอันฝังรากเทียมบ่ทันได้แล้ว
พันนี่บ่
เออใกล้สิแล้วแล้วล่ะแล้วเที่ยวนี่ล่ะอืมน้ำข้าวปุ้น
ครับ เอาไว้ปิดท้าย
<chuckles> แกงหน่อไม้ก็นัวเนาะ แกงหน่อไม้
ได้แนวแซ่บๆ
อือฮึ บักหุ่งก็บ่ได้ซื้อดอกต้นของเจ้าของนี่ล่ะ
บ่
อืม สามสี่ต้น แต่ว่าหั้นมีหน่วยสี่ห้าหน่วยต้นละสี่ห้าหน่วย บ่หน่วยบ่ดก อันนั้น พอได้ตำ
ฉันยังจดจำก้าวถลังนับวันยิ่งชอกช้ำ เมื่อความจริง
อืม
นั้นปรากฏ ก็ใครเล่าคนผิด ปิดบัง ด้วยรักที่มาหลอกลวง แต่ความจริงนั้นวันหนึ่ง เห็นภาพตำตา ก็ยัง ตีหน้าไม่ใส่ใจ บอกกับเขา ว่าเรา
ตัวเยี่ยมเพื่อยังบ่ฮะสารคาม
ผมอยู่กาฬสินธุ์
เออ
ท่าคันโท
หัวใจ เจ้าเคยผิดหวัง ต่อไปนี้
เอื้อยสิเมือฝากหยังเมือบ้านบ่
จังหวะผมคิดกัน
อือ เออเอาไปหั้นก็ได้ ไปเที่ยวอ้อม คันบ่นั่นก็ฝากไปก็ได้แม่นบ่
ขอไปรษณีย์ไปก็ได้
อือฮึ
เนี่ยว่าสิฝากเมียเมียเลย
ฮะ
น่าจะฝากไว้ใกล้ใจเองเลย
อ๋อ กระเป๋าอะ
<laughs> กระเป๋า
บ่ได้ฝากไปให้ไผ ให้ลูกชาย
บอกว่าจะฝากไว้ให้เมีย
อ๋อ
ถ้ามันเป็นกระเป๋าผู้หญิงผู้ชายโมโหแต่ว่าน่าได้ฝากแล้วก็ได้ใส่ซะ
มันหันบ่ฝากไปกับเอื้อย
เขาจะเอาให้
อ๋อ วันเกิดบ่
ครับ ไม่ว่าจะฝากเมียเมียก็น่าได้ฝากแล้วก็ใส่เองแล้วนะ
เคยได้ยินว่าบวชบักอัน บวชบักอือใส่
<laughs>
ใส่หยังก่อนใส่บักถั่วดำ
ถั่วดำ เอ้า ก็เข้ากันอยู่เด้อ
เข้ากันอยู่อ่ะ
เข้ากัน
เคยเคยได้ยินแต่บวชอันอันอันต้มในถั่วดำใส่สาคู เคยบ่เคยได้ยินใส่ต้มถั่วดำใส่อันอัน
เข้าอยู่
อันนี้บอกมันเข้ากันอยู่ติ
เข้ากันอยู่
ใส่บักอือ ต้มถั่วดำใส่อันบวชบักอือ เข้ากันอยู่ว่าซั่น
แต่แนวเฮ็ดของหวานคือกันเนาะ
เออฮะ แต่ว่าเขาลังเขาบ่กินเด้อ ของหวานต้มในถั่วเนาะ
ครับ
อืม บัดไปไปไปกินมันกินกับข้าวบัด อันไปกินกับอันอิหยังก็กับอัน อันต้มในถั่วนั่นเอาไปกินกับอัน กับสเต็กกับหยังไปสั่นแม่นบ่ล่ะ เอาไปกินกับเอาไปผสมใส่กับข้าวข้าวเจ้า ต้มในถั่วนั่นน่ะเขาน่ะ เอื้อยกินบ่เป็นแล้ว ของสิแปลนี่เนาะ เป็นได้กินบ่อาหาร บ๊ายบาย